สวัสดีพี่น้อง สุผู้สุคนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง เปิดคลิปมาก็มีแต่สายไฟนะครับ ผมอยู่ระเบียงโรงแรมชั้น 2 เนาะ มันก็ต่ำ ตอนนี้เป็นเวลาตี 5:50 ครับพี่น้อง มาถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ก่อนสิไปตลาดนะครับพี่น้อง เดี๋ยวสิล้างหน้า ไปตลาดไปหาซื้อของซื้อผักซื้อหญ้าครับ สิพาอ้ายพงษ์นะครับ อ้ายเอฟซีนะครับ ไปเยี่ยมยามบ้านตังหลางแล้วก็บ้านนาในเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิได้ไปหาซื้อของก่อนครับ เดี๋ยวไปย่างตลาดเช้านำกันครับพี่น้อง ว่าเราสิได้หยังนะครับ หลักๆก็คือผักนะครับ ผักเราสิเอาไปกินกับแนวกินนั่นแหละครับพี่น้อง เราสิบ่ได้ไปหาซื้อยากอยู่พุ้นเนาะ ไป ยังบ่ทันได้แจ้งดีเด้พี่น้อง ออกมาเนาะ พอดีแบบว่าเฮาสิถ่ายคลิปนำอะ ก็เลยออกมาแต่เช้าแหน่ครับ เพราะว่าต้องไปรับอ้ายเอื้อยเพิ่นประมาณ 8 โมงกว่านะครับ ผมก็ย้านมันสวยมันบ่ทันนะครับ ผมก็อยากถ่ายคลิปย่างตลาดนะ อยากให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศตลาดเช้านะครับ พี่น้อง ไอ้คันตรงไปไฟเขียวเด้อครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะ เฮามาฮอดตลาดเช้านะครับ ตลาดเช้าปากเซนะครับพี่น้อง ตลาดเช้าตลาดดาวเรืองนะครับ ฝั่งก็จะเป็นของขายไทบ้านนะครับ ยามมื้อเช้า จะมีผัก จะมีของกินนะครับ ของสดนะครับ ซะส่วนมากเนาะ ผักนี่ก็คือจะมาเป็นอันดับหนึ่งเลยเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นปาท่องโก๋ พวกขนมไข่หงส์ ขนมไข่เหี้ยนะครับ ขนมมัน ถ้าสิไปหาย่างเลาะเบิ่งก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปหาซื้อบักถั่วนะครับ แล้วก็บักเขือนะครับ บักเขือเทศเนาะ เดี๋ยวเฮาสิย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับ ผมเห็นน้องงัวนำบางหัน โอ้ย ยังอยากนอนอยู่เด้ครับ ขนาดแต่เช้าคนยังหลายเนาะ หนังงัวเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจผมสิเปิดรับออเดอร์ครับ หนังงัวงามๆครับพี่น้อง หนังงัวนะครับ แซ่บเด้อพี่น้องหนังงัวน่ะ จีเนาะ ข้าวเหมางามๆ ผักก็หลายแรงพี่น้อง แล้วถ่ายบรรยากาศแบบว่าเบิ่งโดยทั่วไปเนาะ เดี๋ยวผมสิไปซื้อบักถั่วแล้วก็ผักหอมป่นนะครับ แล้วก็ซี้นหมูนะครับ เนื้อหมู แบ่นะครับ
เอ้ยตั้งใจใส่เลยมันถูกตามเรื่องเห็นฟ้าหน้าเฮานะเนาะ ไอ้ดอกเห็นมาถ้าจุดก้าวไปเห็นแล้วมันเจ้าเนาะ เอาหมดแหละประเภทเกลือประเภทเสื้อผ้าเกลือเนาะ ป้ากันนะป้าเขาได้ตรงตังแหละเนาะ เราก็ไปเรียกวันกันมาทุกคนเลยดอกมาเด้อ
น้อยดอกลูกกันน้อยเดียว
ถุงเท่าใดล่ะแม่
10,000
เอาสองถุง เอาสองถุงรวมเป็นถุงเดียวโลด เอาใส่ให้20,000นะ ใส่ละเห็นบักถั่วอยู่นะ อ๋อ มัดเท่าใดเนาะ
บ่ได้เด้อมัดใหญ่ ตัวนั้น สองมัด สองมัด โอ้ย น้อยเอ้ย มึงจะติดต่อคนก็เราได้ จะเป็นสร้างเป็นแต่เช้าเด้อมื้อนี้เด้อ จักแม่นกับไผแน่มื้อเช้าก็ได้
เอาหอมป่นอีก 5,000 เดี๋ยวข่อยต้องให้อีก 1,000 เนาะ
แม่น่ะจะมองเก่าเลย
โดย ขอบใจ เดี๋ยวเฮาไปซื้อเนื้อหมูกันครับพี่น้อง เนื้อหมูจะอยู่ฝั่งข้างในพุ้นเนาะ ทางเอื้อยเพิ่นแบบว่า ย้านเพิ่น ของกินบ้านๆ บ่ถืกปากเนาะ ซื้อเนื้อหมูไว้จะย่างให้เพิ่น หรือว่าปิ้งให้เพิ่นเนาะ นี่ก็จะเป็นโซนของสดนะพี่น้อง โซนหมู โซนปลา โซนเนื้อนะครับ
มึงอะไรกูนี่
เอาแบบเนี้ยครับ โลเท่าไหร่
กินโล 80
เอาโลหนึ่งครับ
เออ เดี๋ยวเขาย้ำมันมา
ได้ของเต็มมือเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราสิไปซื้อส้มหมู แล้วก็กับนะครับ ส้มหมูกับสาวคนดังนะครับ ที่บ่าวน้อยมาถ่ายคลิปนำนะ <coughs> บ่ฮู้ว่าเพิ่นมาหรือบ่ อ๋อ เพิ่นมาอยู่ สบายดี สบายดี ซื้อส้มหมูแน่ <laughs> ห่อละเท่าไหร่ เอา 10 ห่อ ขายดีป่ะ เดี๋ยวเราจะได้กลับแล้วนะครับ ซื้อของไปเบิดประมาณ 200,000 พอซี้นหมูก็ 100,000 นะครับ โลละ 80,000 ผมเอาเป็น 100,000 ไปเลยนะครับ ไปพี่น้อง เดี๋ยวไปโรงแรมไปหากินข้าวก่อน แล้วก็อาบน้ำนะครับ อาบน้ำกินข้าวแล้วก็สิเช็คเอาท์นะครับ ไปหาอ้ายเพิ่นอยู่สนามบินเนาะ ไป กินข้าวเช้าครับพี่น้อง ข้าวต้มปลานะครับ ของโรงแรมเนาะ ผมจะมาปรุงนะพี่น้อง แล้วตอนนี้ก็สิ 8 โมงแล้วพี่น้อง ฮับอ้ายเพิ่น 8 โมง 45 เนาะ สิไปเอาของให้บ่าวสุกก่อนพี่น้อง แล้วก็จั่งสิไปสนามบินเนาะ อยู่ใกล้ๆ กันนี่แหละ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนครับพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้อง เดิ่นยนต์นะครับ หรือว่าสนามบินปากเซนะครับ ผมก็เคยมา อันนี้เป็นเทื่อที่สองนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา 8 โมง 20 ครับ กะสะมาถ่าอ้ายเพิ่นนะครับ อยู่ข้างนอกนี่นะครับ เฮาต้องหันหลังออกนะ เดิ่นยนต์ก็มีเก็บเงินบ่เดี๋ยวเนี่ย สิว่า อ๋อ เออ แม่นล่ะ เขาเจ้าก็เก็บเงินอยู่แล้วเนาะ อยู่ไทยก็เก็บ สนามบินสากลปากเซนะครับพี่น้อง คนลาวเพิ่นเอิ้นเดิ่นยนต์นะครับ คนก็มาถ่าหลายพี่น้อง ผู้โดยสารขาเข้า เฮาสิมาถ่านี่ครับ บรรยากาศแจ่มใสดีครับพี่น้อง ทันได้แดดเนาะ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งนะครับ พี่น้องสุผู้สุคนนะครับ มาถ่าฮับอ้ายพงสวรรค์นะครับ หรือว่าอ้ายพงเนาะ มาจาก USA ครับพี่น้อง เพิ่นก็เป็น FC ล่ะครับพี่น้อง FC ทั้งครอบครัวอินดี้ทั้งผมเลยเนาะ ก็เพิ่นก็ฮู้จักหลายคนนะครับ เพิ่นก็ติดต่อผมมาว่า เออ อ้ายอยากมาลงมาเที่ยวปากเซนะครับ เพิ่นสิมาจัดบุญวันเกิดย้อนหลังเพิ่นอยู่ท่าแขกเนาะ เพิ่นสิมาเฮ็ดบุญวันเกิดอยู่บ้านเกิดเพิ่นอยู่ท่าแขกอะพี่น้อง เพิ่นก็เลยอยากลงมาเล่นปากเซก่อนนะครับ เพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดบุญวันเกิดเพิ่นวันที่ 25 มั้งครับ แล้วก็บุญวันเกิดย้อนหลังครับพี่น้อง เพิ่นเกิดไปแล้วเนาะ ผมจำบ่ได้ว่าวันที่เท่าใด ตอนนี้เพิ่นก็นั่งยนต์ลงมาจากเวียงนะครับ หรือว่านั่งเครื่องบินลงมาจากเวียง ผมอาจสิใช้ศัพท์ทั้งศัพท์ลาว ศัพท์ไอ้ไทยนะครับพี่น้อง แบบว่ามันเคยปากเนาะ มันก็เว้ากับคนลาวหลาย ก็แบบว่ามันก็ชินนะครับ มันก็บ่ต่างกันเท่าใดดอกครับพี่น้องเนาะ ก็หลายคนก็เข้าใจอยู่ดอก นั่นล่ะพี่น้อง ก็เลยมาฮับอ้ายเพิ่นนะครับ แล้วก็ฮับนี่ เดี๋ยวสิถามเพิ่นก่อนว่าครับ ว่าเพิ่นไปกินข้าวมาแล้วบ่เนาะ คันบ่ทันได้กินมาก็สิพาไปกินอาหารเช้าง่ายๆเนาะ บ่มีแม่น้อยก็เฝอนะครับ อยู่แถวท่าหินนะครับ ใกล้ๆนี่ ที่บ่าวดีมบ่าวสกลพาผมไปกินเนาะ อยู่ท่าหินใกล้ๆนะครับ แล้วก็จั่งสิออกไปบ้านตังหลางเลยเนาะพี่น้อง ออกไปบ้านตังหลางไปยามแม่แมงพ่อบานนะครับ ไปยามเฮือนบ่าวสุกนะครับ เพิ่นก็เป็น FC นะครับ แล้วก็มากินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนบ่าวดอนนะครับ อยู่นาบ่าวดอนที่เพิ่นไปเฮ็ดไอ้เนี่ยกะคลองไส้ไก่อะครับ อยู่นาบ่าวสุกนั่นแหละ ว่าสิพาเพิ่นไปกินปลา ปิ้งปลา ตำบักถั่วอยู่หั่นเนาะ แบบอาหารบ้านๆเนาะ เพิ่นก็คือสิมักนะครับ เพราะว่า ไปกินบรรยากาศนำล่ะครับ อาหารบ้านนอกธรรมดาธรรมดา มันก็พิเศษพิเศษสำหรับคนต่างแดนนะครับพี่น้อง กะแพลนประมาณนี้แหละครับ มื้อนี้แลงก็สิเข้ามาพักในปากเซครับ เพราะว่าอ้ายเพิ่นให้ผมจองโรงแรมไว้ให้ก็คือแกรนด์จำปาสักครับพี่น้อง จองไว้ให้เพิ่น 2 คืนนะครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวมาถ่าเพิ่นก่อนครับ เดี๋ยวระหว่างถ่าอ้ายเพิ่น ผมสิพาไปเบิ่งผู้โดยสารขาเข้าครับ ก็คือออกเข้ามาในปากเซเนาะ บินเข้าในปากเซนะครับ อันนั้นก็จะบินออกจากปากเซนะครับ ฝั่งพุ้น เป็นสนามบินเล็กๆครับ ของเมืองปากเซเนาะ ที่อยู่แขวงใต้สุดนะครับ บ่ใต้สุดดอก ที่อยู่แขวงภาคใต้นะครับ ของลาวเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งบรรยากาศทางในกันครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นมีข้อห้ามหยังอยู่บ่ ห้ามสูบบุหรี่ กะเพิ่นก็บ่ได้ห้ามถ่ายรูปเนาะ เพิ่นห้ามแค่ว่า no smoking นะครับ บ่ให้สูบยาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้างดาดฟ้าเหมือนกัน ชั้นดาดฟ้า นี่ครับ บรรยากาศข้างในก็จะเป็นมีร้านขายของ มีช็อป มีแคนทีนนะครับ มีห้องอาหารนะครับ โอ้ย มีรีสอร์ท บ่แม่นแคนทีน แคนทีนมันโรงอาหาร นี่ก็จะเป็นของที่ระลึกเด้อพี่น้อง เป็นช้าง เป็นกิฟต์ช็อปนะ อันนี้ก็จะเป็นซิมการ์ดเนาะ คนนอกห้ามเข้า กรุณารอข้างนอก รอถ่าข้างนอก ห้องเกียรติ ห้องเกียรติยศ ห้อง VIP ห้อง VIP มันคือห้องเกียรติยศเด้อพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศ เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำกันครับ โอ้ย อ้ายเพิ่นอยู่ข้างในครับพี่น้อง ใส่หมวกแล้วเนาะ พู้น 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 เพิ่นมากับแฟนเพิ่นนะครับ สวัสดี สวัสดีครับ
สบายดี สบายดี
โอเค เป็นไงบ้างครับ <laughs> ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ไป รถจอดอยู่ลานจอดรถครับ
มีดกันเนาะ
โอเคครับ
บ้านนาขวาง บ้านนาขวางก็จะเฮ็ดบุญลูก
บ่
ให้จะตื้มให้ข่อยนะมาเงินใบ 20 ป้าสิบอก
จ่ายจักพันละนั่นน่ะ
10 พันบ่พอลูก
ไปหาบ่าวๆ ก่อน 30 แล้วเด้หั่นน่ะ
30 แล้วเนาะ
ไป ไป ที่ว่า มาหน้าบ่าวดอนพี่น้อง
บ่ ค่อยหันบ่กินกระตุ้ยกระกายอาหารก็ได้
บ่แม่นว่าหุ่นดีเด้อ บ่มีอาหาร
น่ากิน
ตำบักถั่วจ้า
คือหอมแต่ว่าแม่น้ำขิง
แซ่บ
น้ำลายแตก
บรรยากาศก็ได้ ของกินก็เป็นตาแซ่บเนาะ
สุดยอดเลย
พอบ่
ฮะ พอแล้ว นี่ปลาบ่าวดอนพี่น้อง
จนหมกไก่
เกือบสุกมันว่า เกือบสุกมันว่าหวานมาเนาะ สุกว่าหวานนะ ไป
ปลาปลาคนหลายปีเลย
เออ อีพ่อว่าย่านตะกร้างมันแข็ง
แข็งตะกร้างมันไง
แต่ว่ากลางเจ้า ปลาเจ้าสิน้อยนะ
กลางน้อย ตัวนี้ โอ้ ปลานิ่นไว้ตัวหนึ่งนะ
เอาแต่ซ้ำนี่ก็กินบ่เบิดดอก
เออ ให้เรากินโลด ย่านเราหิวข้าว
เราก็สิหิวละมั้ง บ่ายโมงครึ่ง
เออ แล้วล่ะ ให้เรากินก่อนกับไก่ก่อน เด้ กับซุปมันสุก
มาเอา
อันน้องต่อ เดี๋ยวว่าเท่าไหร่หั่น 5 ดอลลาร์ได้น่ะ อันไหน ช็อกโกแลตหั่น
คือแพงแท้ ของอีหยัง
อยู่เดินยนต์
ของโกดิว่า อ่ะ ไขเบิ่ง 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 ค่อยๆ บิกินเด้อ ค่อยบิ บิกินนะ ค่อยๆ หักเบิ่ง เออ เด้ ลงซิมนำเนี่ย เออ ถือไว้ แซ่บปะ ขมปะ ขมปะ เอ้ย แซ่บว่ะ บรรยากาศดีขนาด
Uh-huh. Too much fun. Fresh you right.
ไปกินข้าว
We
ตั้งมันยัง
And we at her room.
จริงของไทยครับ ผมซื้อมา ฝากบ้านดอน
Sounds good. Yeah, talk to far. ป้าย่านั่นแหละเนาะ
Okay, we're gonna eat now, bro.
ปาดแนวกิน
<laughs> Oh yeah.
See that Heineken?
Yeah, we got Heineken, man.
Singha.
Oh yeah.
Come on, let's eat.
มาไปซุกมาเข่าทั้งพี่
ขึ้นเตียงนะ
โดนมา
Okay, I see you in 10 minutes.
ขึ้นเตียงน้ำบ่
กินรถ
ขึ้นเตียงนะ
Okay, cheer.
มามาเข้ามา
มันสิกินยอดเขาดอก
นั่งไก่ ปลาไก่ อ้าวพี่ต่อยิงไว้นะ
กินกิน
โอ้ยปากสิ
ไป
มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกัน
กินรถ
พี่ต่อบ่กิน
มากินข้าว
กินรถกินนี่เหรอ
กินกับเขาคือกัน
เออเออ
เขายังเขาบะเล
เอมาแม่
เอาไปเพื่อน
มาแม่พี่มาเข่าทั้งพี่โดนมาแม่
See?
ปังมึงไปล่ะ
Big it is.
บ่กินหนาเขาอ่ะบรรยากาศดีครับ มามาเอพี่ข่าวทางมาดอนพี่
เขาอยู่หน้าของแขก
กินบรรยากาศนะพี่น้อง
I'll talk to you later,
เขาเป็นนะคนมันจังแซ่บ
แซ่บเด้แนวกินแบบนี้
Okay.
ใช่ไหมบอกอ่ะ
มันอาหารแซ่บ
แซ่บแน่ๆ
ปลาปิ้งปลาฮ้อนๆนะอ้าย
โอ้เย่
มันต้องกินตอนฮ้อนมันต้องแซ่บ
ออกหมดเลย
กลางด้วยนะวะ
ระวังกลางนะ
โอ้บ่เป็นหยัง
อันนั้นมันสิแซ่บยังไง
เปลือกมันนะ
เปลือกมันแม่นเปลือกมันแซ่บเลยลองซิ
มันนัวๆดี
แม่น
มันมีเกลือเนาะ
แม่นลองชิมกินกับตำบักถั่วนี่แซ่บ
ใหม่เด้อันนี้ปลาหยังบ่ดอน
อ้ายมาล่า
ปลายี่สกบ่
ดีเหรอ
ปลากินหยา
2008พุ่นน่ะ
ป๊า
ยังดนเลยเนาะ14 16 ปีแล้ว
แม่น
โอ้บ่แม่นเท่าใด